หวัดดีค่ะ หวัดดีเจ้า ป้าดาวพามาย่างป๋าเห็นแล้วเนาะ มีปลาทู ปลาซาบะ ปลาซาบะเกลือเจ้า อันนี้ก็ซื้อมาเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ล่ะ ซื้อมาแล้วมันนึกหนักเนาะ ป้าดาวก็เอาไปตากแดดสองแดดเจ้า ปลาทูนั่นก็ตากสองแดดเนาะ พอดีญี่ปุ่นมันถึงหน้าหนาวแดดมันบ่แรง ก็ตากคือมันยาวๆ คือมันแห้งอีเนี่ย แล้วก็เอามาย่างมันจะบ่เละ เพราะมันย่างกับกระทะเนาะ อันนี้เนื้อปลาไทย ป้าดาวก็เอาไปตากนั่นน่ะ เอามาคั่วเอามาหั่น ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น เอาลอยน้ำเกลือ แล้วก็เอาไปตากเจ้า ปลานี่นะ ยังมีแหมอยู่เนาะ ลองเอามาย่างชิ้นหนึ่ง นี่ปลาทูสดเนาะ เอาลอยน้ำเกลือ แล้วก็ป้าดาวก็เอาไปตาก แต่อันนี้ซื้อมา มันเป็นปลาเกลือโดยเฉพาะเนาะ ปลาซาบะสี่ชิ้นนี่เนาะ มันจะตัดขายแบบนี้ละเจ้า แล้วปลาใส่แพ็คไว้เนาะ ก็ไปซื้อมาแพ็คหนึ่งอีกสี่ชิ้น แล้วก็เขาก็แกะเอาไปตากที่หลังบ้าน ต้องย่างไฟอ่อนๆเจ้าป่ามันตัวใหญ่มันจะไปสุกใน ป่านี่ทำคล้ายๆป่าบ้วงนะเจ้า แต่ป้าดาวตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะ ว่ามันทำกินมันจะได้ง่ายตัวเองนะ มันสะดวก ทำแบบใดก็ได้เจ้า เขาจะหั่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ มันนะเจ้าใครชอบกินปลาย่างเนาะปลาเกลือย่าง เกลืออ่อนๆนะเจ้าจะไปให้มันเค็ม เกลืออ่อนๆนี่ค่ะ เสียงหม้อหุงข้าว <laughs> หุงข้าวใหม่ๆตัวเจ้า ยังหมดสุกกันเนาะกำลังหมุนอยู่ฮะ กำลังหมุนนี่ค่ะ โอ้บะสุกง่ายเจ้าปลาทูตัวนี้ <laughs> อันนี้ขนาดป้าดาวเอาใส่กระทะไว้ก่อนแล้วก็กดกล้องนะเจ้า ถ้าป้าดาวไปกัดได้ว่ะ ป่าเนาะถ้าไผ่มีกระทะย่างกลัวมันติดกระทะอีนะ ก็เอาไปตากแดดเจ้า ถ้าแดดแรงๆก็คือแดดเดียวเนาะหรือว่าสองแดด แล้วก็เอามาย่างมันจะบติดกระทะ กระทะนี่มันเป็นกระทะย่างโดยเฉพาะเนาะมันเป็นกระทะไฟฟ้า ที่นี่ตัวกระทะมันเสีย ป้าดาวก็เอาว่าตัวเครื่องมันนะเจ้าที่มันมีไฟนั่นน่ะเสียเนาะกระดองทั้งปืนป้าดาวเอากระทะเคลือบของมันเนี่ยเอามาย่างติดเตามันเป็นเล็กเนี่ยเจ้า มันมีด้วยกันสองใบเห็นใบหนึ่งมันเป็นหม้อซุปเนาะ อันนี้กระทะย่างแล้วก็มีหม้อซุปสองใบด้วยกันนี่ก็เป็นจะขายเป็นชุดเนาะ ทีนี้ตัวหม้อมันเสียเขาก็เอามาย่างบนเตาแก๊สได้ ถ้าเอามาย่างเตาแก๊สแล้วเขาก็เอาสะกดใบคัดอีกอะเวลาเขาไปลากเนี่ย แต่ตีมันเขือบนี่มันก็ถลอกไปอีเนี่ย ตอนที่มันเขือบเขือบนี่ยังดีอยู่เขาย่างไอ้อย่างนี่มันก็บาติดเนาะเพราะที่เขือบเขือบนี่มันถลอกไปอะทีนี้ก็ย่างป่ามันก็จะติดอีกอะ อันที่เขือบกระทะมันหลุดไปอะเนาะ คงจะเป็นแบบนี้แหละ <coughs> จะไปซื้อมาใหม่เนาะกำเดียวถ้าตัว ตัวไฟมันเสียแหมก็คงจะเอามาย่างแบบนี้ เหมือนไปเหมือนไปมันก็จะติดกระทะแหม <coughs> ก็เลยบ่บ่ซื้อ ถ้าจะซื้อแบบยาวเนาะแบบยาวสี่เหลี่ยม อันนี้มันก็เป็นเตาแบบนี้เนาะอันนี้ก็ตึกนี่อ่ะ จะยกไปย่างที่ไหนอันนี้มันเป็นแฟตอะเนาะ ใจนี่นะเจ้า มันก็ใจได้ หอมหอมเนาะ <laughs> หอมหอมไหมคะ โอ้ย่างป่ามันเจอว่าเช้านาทีเสร็จนะเจ้ามันป่าตัวใหญ่ ป่าซาบะนี่มันจะมีสองไส้สามไส้เนาะ แบบตัวน้อยมันก็บาง แบบกลางๆมันก็หนาแบบใหญ่ๆมันก็หนาอย่างกันตัวมันใหญ่เนาะ ถ้าอันเปิดไปอันและโคไปเจ้าคนแหล่งเหียเนี่ยเนาะ ป่าเนี่ยเอาย่างสิ้นเดียวของเสป้าดาวนี่แหละจะกิน มันมีเจ้าป้าดาวเอาตากข้างสองตัวเนาะ แต่หั่นเป็นสิ้นเป็นสิ้นนี่ค่ะ เวลาป้าดาวตากป่าป้าดาวจะตากหลายๆอย่าง ป่าหลายชนิดสองสามชนิด เอาวันนั้นน้อยนี่น้อยเอามาย่างรวมกัน เอามาย่างรวมกันเจ้าอีกอะ ซื้อมาทำมาย่างกันดูเนาะ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ย่างป่าเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ